เนี่ย รากหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ให้เพื่อนๆดูนี่ยังไม่ได้ล้างเลย เดี๋ยวจะล้างแล้วก็แช่น้ำยาเร่งราก มันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แล้วก็ไอยอดที่ผมบอกว่าพวกเนี้ยอย่าดีใจไปเพราะว่าอะไร เพราะว่า ใบของเจ้าพุทราจีนพันไลนะครับ จากตุรกีก็มันจะเขียวๆแล้วอะถ้าเพื่อนๆดูเห็นไหม คือเริ่มเป็นใบแก่แล้ว อันนี้ก็เป็นพุทราจีนหรือว่าพุทราช็อกโกแลตพันไรนะครับ ลูกใหญ่ก็คือทรงแอปเปิล อันนี้สั่งมาจากตุรกีห่อมาประมาณนี้ ได้มากลางค่ำกลางคืนอีกแล้ว เวลาไม่มี เดี๋ยวผมจะลองแกะดูครับว่ามันจะยังไง แต่ถ้าสังเกตรากในถุงคือโดยปกติแล้ว คือผมเคยสั่งมาจากน่าจะอังกฤษถ้าจำไม่ผิดนะ จากพี่เอนะพี่เอ Secret Farm เมื่อสัก 3 ปีที่แล้ว ก็จะประมาณนี้แหละครับ เหมือนต้นไม้ตายอ่ะเอาง่ายๆพุทราจีนจะเป็นแบบนี้นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้คือต้นก็จะโป๊ดินมาหน่อย แล้วก็ตรงโคนเนี่ยผมว่าดูจากรอยแล้วนี่คือน่าจะเป็นต้นที่เนี่ยน่าจะเป็นรอยเสียบยอดครับเนี่ย ถ้าปลูกไว้นะ ถ้าใครปลูกก็พยายามเอาเท่ารอยเดิมเนี่ยนะครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้ นะเนี่ย ถ้าใครปลูกก็ กลบดินประมาณนี้นะ ให้ต่ำ ให้เลยตอนนิดนึงรอยสังเกตคือรอยเดิมรอยเดิมอยู่ตรงนี้ อันนี้รอยเดิมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเอาสี mark ไว้ ขั้นตอนการล้างดินออกนะครับ การฆ่าเชื้อครั้งแรกของผมก็ จะใช้น้ำยาล้างจานนี่แหละครับ มาล้างทำความสะอาดเพื่อ ฆ่าเชื้อราหรือว่าเชื้อโรค อันนี้คือ step แรกก่อนที่ เราจะแช่น้ำยาเร่งราก อันนี้คือ step แรก พวกรากไม้ฝอยถ้าเป็นรากเล็กอะไรอย่างนี้ก็ดึงออกได้เลยนะครับ นะ ดึงออกไปได้เลย เพราะว่าเดี๋ยว มันจะไปกระตุ้นพวกมันจะไปกระตุ้นให้มันเกิดรากใหม่อีกทีนึง แล้วพวกรากใหญ่ๆอย่างเงี้ยปล่อยไว้ได้อย่างเงี้ย แต่ถ้าพวกเล็กๆอะไรเงี้ยก็ดึงออกได้เลยครับถ้ามันแห้งนะถ้ามันไม่แห้งแต่ก็ไม่เป็นไร นี่คือ step แรกล้างแล้วก็ เอาไปแช่น้ำยาเร่งรากแล้วก็ไปแช่ไว้สักขั้นต่ำก็ครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงก็แล้วแต่ ใครจะสะดวกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ เอามาผึ่งลมให้มันพอมันหมาดแล้วก็ไปปลูกได้เลย นะในวัสดุปลูกที่เรา เตรียมไว้ นะครับ อันนี้ก็เป็นการแช่น้ำยาเร่งรากกับไตรโคเดอร์มานะครับ ก็คือเพื่อให้เขาป้องกันการติดเชื้อของพวกเชื้อรานะครับแล้วก็น้ำยาเร่งรากก็เพื่อ เร่งให้รากออกเร็ว โดยรวมแล้วผมว่าปกตินี่พุทราจีนผมว่าค่อนข้างทนนะ ผมปลูกไว้ที่สวน2ต้น3ปีที่แล้วก็อีกต้นหนึ่งอะโตดีอีกต้นหนึ่งนิ่งมากเลย ผมว่าจะไปขุดดูอยู่ ว่าทำไมมันนิ่งจังเลยอีกหนึ่งต้นนะติดดอกแต่ยังไม่ติดผลเลยที่สวนนะเป็นต้นไม้ที่โตช้าเพราะฉะนั้นใครปลูกพุทราจีนนี่ผมมองว่ามันเป็นต้นไม้ rare item นะครับต้องใจเย็นๆมากๆอ่ะตอนนี้ก็ผ่านไปน่าจะชั่วโมงกว่ากับ2ชั่วโมงผมทำนู่นทำนี่ไปนะก็ถ้าสังเกตเพื่อนๆสังเกตจากตอนแรกใช่ไหมมันจะมีรากฝอยเส้นเล็กๆคือผมมาเล็มไปหมดแล้วเนี่ยมันจะมีแบบนี้เนี่ยอย่างเงี้ย เส้นเล็กๆเงี้ยเอาออก เลยเนี่ยพวกตอพวกเนี้ยครับ ผมตัดเล็มมาหมดแล้วคือให้เหลือแต่ เขาเรียกว่ารากใหญ่ รากเส้นใหญ่เพราะว่า ตรงเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยตัดออกเพราะอะไรเพราะว่า พวกเส้นเล็กๆพวกเนี้ยครับเดี๋ยว มันจะไปเน่าได้นะเพราะว่ามันเป็นรากฝอยเนี่ยมันจะมีการย่อยสลายแล้วก็ตายเผื่อมันจะไปเน่าแล้วก็ติดเชื้อได้ก็อาจจะทำให้ต้นไม้เราเนี่ย มีอัตราการรอดต่ำลงนะฮะเราก็จะตัด เนี่ยมันพวกเส้นเล็กเส้นน้อยน่าสังเกตเนี่ยตอนแรกมันจะมีเยอะพอสมควรนะแต่ผมขึ้นภาพแทรกให้นะตอนนี้คือผมก็ตัดเกลี้ยงเลย ให้เหลือแต่รากหลักรากใหญ่ไว้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปปลูกกันครับผม กากมะพร้าวสับแช่น้ำอยู่แล้วผมจะใช้ดิน มูลไส้เดือนรอบนี้ ไปได้ดินมูลไส้เดือนมาอัตรา1 ต่อ 1เหมือนเดิม แล้วก็นี่ปุ๋ยคอก ขี้หมูด้วยขี้วัวด้วย ปุ๋ยใช้2อย่าง นี่นะ ได้ละ3อย่างนะฮะ กากมะพร้าวสับ ดิน ขี้หมูแล้วก็ขี้วัวปุ๋ยคอกนะครับ ใครมีเวลาก็ คลุกรวมกันทิ้งไว้สัก3วันก็จะดีนะครับ อย่างน้อย3วัน เราจะเน้นให้ ดินมันโปร่งนะครับเพราะว่า มันจะได้รากต้นไม้เนี่ยคือมันจะได้ชอนไชได้ง่ายๆเนาะถ้าแน่นไปมันก็จะยากหน่อย ต่อไปนะครับผมก็จะมีนี่น้ำไตรโคเดอร์มานะครับกันเชื้อราแล้วก็ผมจะผสม EM นะครับ ต่อน้ำ5ลิตรนะผมจะใช้1ฝา1ฝาของเขานะครับ ไม่ต้องเต็มมากนะครับ เพราะว่า หนึ่งฝานี่ก็เยอะแล้วครับ เพราะว่าฝาหนึ่งจริงมันใช้น้ำ20 ลิตรได้ เกินครึ่งมาหน่อยนึงผมใช้ จริงๆสูตรมัน การส่วนผสมเนี่ยมันไม่มีอะไรตายตัวมากนะครับ ส่วนผสมเนี่ยมันไม่ต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะก็ได้ แล้วก็ไตรโคโดมาครับผม หนึ่งฝาเหมือนกัน แล้วก็เอาน้ำลงไปเลยประมาณ5 ลิตร 5 ลิตรก็ ลดไปเลย ค่อยๆลดไปเรื่อยๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่า กากมะพร้าวผมมันมีความชื้นในตัวอยู่แล้ว นั้นเราจะไม่ให้มันแฉะมาก เมื่อผมผสมดินเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ขั้นตอนสุดท้ายเลยของผมก็คือผมจะผสมปูนขาวนะครับ เพื่อปรับสภาพดินอีกทีหนึ่งกว่าต้นไม้จะมาเนาะนี่ก็ 2-3 วันเข้าไปละโอเคเลยอ่ะคือยิ่งนานยิ่งดีนะครับ การผสมดินไม่ต้องกลัวว่าผสมทิ้งไว้มันจะเป็นอะไรยังไงนะครับ เราคลุกเข้าดินก็เข้าวันนี้ก็คือดินมันก็จะ ร่วนซุยนะครับ แล้วก็การใส่ส่วนผสมของเราก็เราไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นกรดเป็นด่างอะไรยังไงก็เราจะใส่ปูนขาวนะครับ หรือว่าไดนาไมต์นั่นเอง เพื่อปรับค่าดินให้เป็นกลางนะครับในเข่งก็คือสำหรับเรื่องนี้นะ ผมจะปลูกในกระถางก่อน ผมก็จะเอากระถาง 6 นิ้ว อ่ะแบบเจาะรูแล้วแบบนี้คว่ำ เนี่ยเจาะรูแล้วแบบนี้เห็นนะชัดนะ นี่แบบนี้ คว่ำลงที่ ตูดกระถางก่อนนะครับ แล้วก็ใส่มะพร้าวสับลงไป ผมจะใส่เยอะพอสมควรเพราะว่า จะประหยัดดินครับ แล้วก็กระถางเนี่ยเหตุผลที่เจาะรูเพราะว่าเราจะให้อากาศมันเข้าใต้เข่งนะฮะแล้วก็ สังเกตผมจะใช้เป็นตะเข่ง ก็คือจะให้อากาศมันไหลผ่านได้นะฮะเพื่อ กระตุ้นรากนะครับ ให้มันแตกเร็วยิ่งขึ้น มันจะดีกว่ากระถางดำปกติทั่วไปอะครับ ถ้าสังเกต ผมปลูกไม้ตอนนี้คือ ที่ใช้เข่งกับ เป็นพวกกระถางพลาสติกใช่ไหมฮะ เข่งนี้มันจะค่อนข้างโอเคกว่า แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ ดินมันจะไหลออกได้ บางคนก็อาจจะเอา ผ้ามุ้งที่เป็นสีฟ้ามาลองอีกทีนึงก็ได้ถุงปุ๋ยก็ได้แล้วแต่นะ แต่ผมมองว่า ก็คือนิดหน่อยมันก็ไม่เป็นไรนะเพื่อให้อากาศมันไหลเวียนได้ดีนะฮะแต่จะให้ดีถ้าคนไหนเสียได้ดินก็อาจจะใช้มุ้งสีฟ้าๆครับ เข้ามากั้นอีกทีหนึ่งจะข้างนอกก็ได้ข้างในก็ได้ ถ้าสะดวกก็ข้างใน นะครับ เพื่อให้ดินมันชะลอการไหลออกของดินออกไปนะผมก็จะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวผม จะ เอาดินนี่ ก็ใส่ลงไปให้เต็มอ่ะนะ บางคนอาจจะใช้เล็กกว่านี้ก็ได้นะถ้าการชำแต่ผมคือ จะทำครั้งเดียวแล้วก็น่าจะปล่อยไว้เป็นปีแหละสำหรับต้นนี้แล้วก็จะพูนดินขึ้นมาประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาทำการปลูกกันนะครับ ผมก็จะ ก็หลังจากเราปล่อยรากแห้งแล้วใช่ไหมเราก็มาจัดรากนิดนึงครับรากนี้ผมมันงอขึ้นไงไม่สวยผมต้องมาจัดมันสักนิดนึง นะ ให้มันพอดีพอดี ผมจะวางไม้ไอ้นี่ไว้ประมาณนี้ คือจุดประสงค์ผมก็คือ จะ เอาแค่รอยเดิมเขาครับเนี่ย รอยเดิมเขาจะอยู่ประมาณนี้ครับ เห็นไหมมันจะมีรอยเสียบยอดอยู่นะ จริงๆรอยดินเขาจะอยู่ประมาณนี้เลยนะตอนนี้ผมจะไว้ประมาณนี้ก่อนแค่โคน แล้วก็มาจัดราก มันก็กดลงดินไป แต่ละอัน นี่รากอันนี้มันจะกระดกกระดกหน่อย มีตะปูด้วยไหมมีเหล็กด้วย เนี่ยคนเกาหลีเขาบอกว่าเอาเหล็กเอาตะปูใส่ไว้กับต้นพุทราจีนดูคลิปสะใภ้เกาหลี <laughs> เขาบอกเขาใส่ไว้ให้เพื่อให้ลูกมันดกนะเราก็ไม่แน่ใจว่านี่หรือเปล่าผมจะพูนไว้ประมาณนี้ครับจริงๆใจอยากให้มันสูงขึ้นกว่านี้แต่ว่า ไอ้ตรงนี้ค้ำมันจะติดโคนตรงที่มันเสียบยอดไงผมไม่อยากให้ดินนะมันกบตรงที่เสียบยอด ที่เขาเสียบยอดมานะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันเน่าก็ให้มันต่ำลงนิดนึงให้เป็นลักษณะนี้ครับดีด้านข้างนิดนึงกันน้ำมันไหลออกแต่ว่าพยายามให้มันนูนเป็นภูเขาไว้ครับเวลาเราลดน้ำน้ำมันจะได้ไหลลงอย่างเงี้ย นะครับสำหรับ การปลูกในเข่ง น้ำจะได้ไม่ขัง เสร็จเรียบร้อยครับก็ทีนี้อยู่ที่ว่าใครจะอบหรือเปล่านะฮะถ้าอบก็ เอาถุงนะครับ มาครอบนะ ถ้ากระถางใหญ่อย่างนี้ก็หาไม้ค้ำสัก4จุด เอาถุงใหญ่ๆสวม เพื่ออบรากนะครับผมก็ คงต้องอบแหละแต่ว่า ไม่มีถุงใหญ่นะตอนนี้
ก็จบสุดท้ายนะครับก็คือ ผมเอามาอบนะกว่าจะหาถุงที่ไซส์ขนาดใหญ่มาอบได้ก็ <laughs> ลำบากเหมือนกัน แล้วช่วงนี้โอ้โหลมโคตรแรงเลยอะนะกว่าจะหาได้2 วันน่ะโอ้โหต้นแบบเปลือกแห้งๆเหมือนกันเลยปล่อยทิ้งไว้ อันนี้ก็จบขั้นตอนนะครับ การ ปลูกพุทราจีนนะครับ แบบล้างรากนำเข้าจากต่างประเทศ นะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ นี่ผมก็มัดไว้กับนี่เลย มันต้นมะม่วงอย่างนี้เลยเนี่ย
ก็หลังจากผ่านไป1 เดือนหน่อยๆนะ ยอดมันก็แตกมาแล้วครับ แล้วทีเนี้ยก็คือผมเปิดถุง นี่ เปิดถุงไว้น่าจะอาทิตย์กว่าแล้วครับ ลืมดูเลยอะเปิดแล้วก็ลืมเลยแล้วไงวันนี้มัน แห้งแล้วอะ แล้วก็ สังเกตไหม มันจะมีต้นอ่อนแตกมา เนี่ย ด้านล่าง นะครับมีต้นอ่อนแตก ไม่ต้องดีใจไปนะ บอกเลยนะอันนี้ต้น ข้างในเดี๋ยวผมจะเอาฝาออก นี่คือยอดมันแตกแล้วของผมมันจะแตกประมาณ15 วันครับมันจะเริ่มแตกตาออกหมดแล้ว เหตุผลก็คือ1ต้นเนี่ยมันมีความสมบูรณ์มีความสดมากเพราะฉะนั้นมันเลยแตก ยอดได้ค่อนข้างเร็วนะฮะแล้วก็อายุต้นเนี่ยอยู่ประมาณ3 ปีกว่าก็ นี่แหละเหตุผลไม่นำเข้าถ้าอายุต้น3 ปีกว่าเนี่ยยังไงก็แบบ คือมันแตกเร็วนะ แต่ก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้เพราะว่า เราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าการแตกยอดเนี่ย ต้นเนี่ยมันจะใช้อาหารที่สะสมไว้ในต้นเก่าเพื่อแตกออกมานะครับ สังเกตได้จากอะไรสังเกตได้จากนี่ครับ คือถ้าอย่างเงี้ย ถ้ายอดมันมีการเหี่ยวไหมเนี่ยแสดงว่ามันกินอาหารเก่า นะแสดงว่าราก มันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แล้วก็ไอยอดที่ผมบอกว่าพวกเนี้ยอย่าดีใจไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าภาพที่ผมจะเอาขึ้นต่อไปนี้คือหนึ่งก็คือเป็นภาพที่ต้นเนี้ย มันเสียบยอดมาหรือเสียบตอเสียบยอดมาแล้วแต่ใคร จะพูดว่ายังไงก็แล้วแต่นะ คือมันเสียบมาเพราะฉะนั้น กิ่งที่มันออกมาหรือยอดที่มันออกมาต้นที่มันออกมาใหม่พวกนี้คือ ต้นจากรากต้นตอนะฮะไม่ควรปล่อยมันเอาไว้นะครับก็คือเอามันออกไปเลย นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยยอดพวกนี้มันจะไปกินน้ำเลี้ยงคือต้นพวกนี้เนี่ยมันจะไปกิน อาหารก็คืออาหารมันจะส่งไปไม่ถึงยอดนี่ เปิด เนี่ยอาหารมันจะส่งไปไม่ถึงยอด ยอดมันก็จะไหม้ก็คือรากมันจะเดินไม่สะดวก เนี่ยเรียกว่ารากมันจะเดินไม่สะดวก นี่คือต้น ให้ผมเอากั้นไว้ นี่ รกหน่อยล่ะยังรกเลยล่ะไม่รกหน่อยหรอกผมอะยังรกเลยแหละ นะ นี่แหละตอนแตกออกมาแล้วเนี่ยผมก็จะเปิดแต่ผม นี่ก็คือยอดที่มันแตกออกมานะ น้ำแหลมเฟียบ ดู นี่1 เดือน หน่อยๆถ้าจะบอกว่า ถ้ายอดนะครับมันมีการอาการไหม้อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยคือแสดงว่าต้นน่ะมันกิน นะ แล้วก็ เห็นหน่อ ตรงนี้มันแตกออกมาเนี่ย คือหน่อจากต้น คือไม่ควร บอกเลยเพราะว่า ก่อนเราทำเราจะเห็น ต้นน่ะมันได้เสียบ เราเด็ดออกเพราะอะไรหนึ่งก็คือเราเด็ดออกเพราะว่า ไม่ให้ต้น จากต้นตอนะครับมัน เลี้ยงต้นเนี้ยเพราะว่าต้น ไอ้ต้นที่มันโดน ออกเพื่อให้รากเนี่ยมัน สารอาหารไปสู่ยอด ที่เรา นั่นเองนะครับ แล้วก็ ไอเหี่ยวแบบนี้ มันบ่งบอกถึงว่า ไปดูเนี่ย มันบ่งบอกถึงว่ามันกินสาร คือราก อาหารจาก เนี่ยขึ้นมาเลี้ยง นั้นต่อจากนี้ก็คือเรา อบ นะ ตัวราก เราจะไม่อบแล้วเพราะ อย่างที่เพื่อนเห็นนั่นคือกิ่ง ใหญ่มากแล้วเนี่ยฮะ กว่านะ จีนล้างรากจาก ก็คือต้นนี้ผมจากตุ เนี่ย นี่เนาะแล้ว ท้ายก็คือถ้า รากก็คือเอาถุงที่เราห่อต้นนี่แหละมาห่อ แบบนี้ นะครับก็ เข้าสู่ กว่าเข้าไปแล้ว กว่าเท่าไหร่แต่ก็ เดือนกว่าๆแล้วครับ หลังจากที่ รากต่อมา คือต้องบอกเลยว่าผม ต่ออีก1 เดือนนะครับ แล้วก็ให้โดนแดด ทำไร มัน หรอก อยู่ใต้ต้นมะม่วง แตกใบมัน หน่อยแต่ว่า ใบของเจ้าพุทธ พันไลนะครับ นะ คือ แล้วนะ อันนี้ก็คือเป็นการ โดยสมบูรณ์นะครับ ต้นพุทรานะครับพันไลลูก เปิ้ลจาก หรือ ปลูกกับ ไม้ล้างรากจากตัก คือวิธีการตั้ง จนสุดท้ายนะ มีใบ นะครับก็ผมทำให้ดูแล้ว ที่เสียเวลาดูจน20 นาทีก็ได้ประโยชน์ไม่มาก ครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับ Subscribe เพื่อเป็น คลิปต่อไปนะครับ ไก่บ้านสวน Wasanadee ในคลิปหน้านะครับ จากต่างประเทศ ซาจีนเหมือนกันก็ ไปนะครับคลิปนี้ผมลาไปก่อน